สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นการเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์ หกสี่สี่ นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่จะไม่มีจักรพรรดิ ยู อาร์ เป็น core meta แล้วนะครับก็คือ core ที่ใช้ได้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ต่อจากนี้ก็จะเป็นคอโบรอสที่จะมาในวงล้อนะครับวงล้อปลุกตื่นเขาเรียกว่าวงล้อนะวงล้อที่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 ผมเคยส่งไปในในใน stream อ่ะเออวงล้อนั้นแหละที่มันจะมีคอนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับก็จะไม่มีคอ อะไรใช้นอกจากคอปู่บอมคอเกียร์โลคอต่างๆที่เป็นคอ ssr นะครับก็มาดูซิว่าผมนะจะเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้หรือเปล่าแต่ผมต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ทิ้งเซิร์ฟเวอร์จีนเจ็ดสองสามกับเซิร์ฟเวอร์หกศูนย์สามนะครับก็ยังเล่นอยู่แต่แค่ว่ามาทำคอนเทนต์เซิร์ฟใหม่หน่อยละกันเนาะดูซิว่าการที่ไม่มีคอดีๆเนี่ยมันใช้ชีวิตยากหรือเปล่านะหลังจากนี้ผมจะบอกว่าต่อจากนี้นะครับถ้าผมกดเข้าไปแล้วไม่ใช่การเจอพิกโกโลทำลายเมืองนี่ก็แปลว่าผมนั้นได้ทำการเล่นไปแล้วนะครับก็คือเล่นไปแล้วแล้วก็อัดไปแล้วแล้วทีนี้ไฟล์เสียก็ชิบหายเลยนะครับก็เลยต้องมาทำคลิปใหม่เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าหกสี่สี่ในวันแรกผมทำอะไรไปถึงไหนแล้วบ้างนะ มาเขาให้โอเคครับเราก็เข้ามาสู่หน้าเกมแล้วชื่อตัวละครของผมก็จะเป็นชื่อคำว่าซานะครับเพราะว่ามันสั้นดีนะครับแล้วก็คนน่าจะ add มาง่ายนะก็คือพิมพ์แค่ซอโซซาอาคือปุ๊บค้นหาเจอเลยนะครับประมาณนี้เลยแล้วส่วนพลังที่ได้ทำการขึ้นมานะปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับก็น้อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แบบว่าจะจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเฮ้ยพลังสองแสนในวันแรกหรืออะไรนะครับก็คือมาเล่นชิวๆนะครับเล่นชิวๆจริงๆชิวๆที่แบบว่าเติมเอาฟูแพ็คแรกไปแล้วนะครับตอนสุ่มนะครับแต่ว่าฟุตมันเสียเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอกมันแค่สามสิบห้าบาทนะครับเติมขั้นเทพแค่สองแพ็คก็คือแพ็คหนึ่ง สองรอบก็ได้แล้วนะครับแค่ไม่ถึงสี่สิบบาทอย่างถูกเลยผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำขั้นเทพร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมหลากหลายให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile และยังมีเกม One Punch Man The Strongest อีกด้วยใครที่กำลังหาร้านเติมเกมดีๆเติมเกมถูกเติมเกมไวต้องขั้นเทพเท่านั้นนะประมาณสามสิบกว่าบาทนิดๆเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเลยนะครับว่าผมนั้นใช้ตัวอะไร ป้าบเขาให้ตัวละครตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็จะมี โจซี ssr ใต้ดิน ssr จากพระเอก ssr ซูเปอร์ชาย ssr เอื้อสะอึกแล้วก็ตามด้วยมูเมงเรเดอร์ ระดับ R แล้วก็ G Not ssr Tank Top Master ssr นะครับก็ทีมหลักจริงๆจะใช้แค่นี้นะครับเพราะตอนแรกผมเอา J Not มาแทนมูเมงแล้วแต่ว่าโจซีดีกว่านะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรู้สึกผมนะครับว่าโจซีมันดีกว่านะแล้วก็เอาดาร์กชายมาไว้ข้างหน้าแล้วก็ตามด้วยราชาใต้ดินนะครับแล้วก็จากพาร์เด็กตอนนี้ก็เป็นคอหลักอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาแล้วก็ตามด้วยมูเมงเรเดอร์มา buff กระหน่ำให้โจซีนะครับประมาณนี้เลยนะทีมของผมอ่าและตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการสุ่มไปแล้วนะครับในในในไหนวะอ่าในนี้หกสิบรอบนะครับหกสิบรอบได้ ssr มาประมาณห้าตัวถึงสี่ตัว สี่ถึงห้าตัวนะครับก็เยอะแล้วก็ดวงดีด้วยที่ได้โจซีนะครับถ้าไปได้ดวงกับ จี โฟร์ มาเนี่ยบอกเลยนะว่าชิบหายแน่นอนถ้าได้ไอ้สองตัวที่ไม่ใช่โจซีเนี่ยคือชิบหายละลงดันยากมากนะครับ แล้วก็มาในส่วนของกิวอ่ะใช่กิวคือผมจะบอกว่าผมมีไอ้ที่สร้างกิวนะเห็นไหม ผมมีที่สร้างนะ เนี่ยผมมีแต่ว่าผมไม่อยากสร้างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขำๆไปสิงคนอื่นดีกว่านะ เห็นไหมนี่ เราไปอยู่กิวไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ทำ quest ไปอ่าทำ quest ทำ quest ทำ quest ตอนนี้นะครับกิวที่ครึ่งเข้ามาเมื่อกี้ก็จะเป็นกิวมาวินเช็คแคกเช็คอะไรสักอย่างนะครับ ก็เอ่อเอ่อมาสิงไว้ก่อนนะโอ้โหคน on อย่างคน on พร้อมเพรียงกันมากนะครับสิบเก้าคน ก็ไม่อยู่ขำๆนะครับ ก็แว้นกิวนะครับ ใช้คำว่าแว้นกิวได้เลยสำหรับเซิร์ฟเวอร์หกสี่สี่นี้นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตีตี Mosquito Girl แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอจัดทีมเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ เอา จีนอตออกแล้วกันอ่าไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเค มาเดี๋ยวเราก็ปั๊บกระหน่ำให้โจซีปืนสลายมอดไหมใส่ยุง ปาบเข้าให้ข้ามไปแล้วกันนักเสียเวลาโอเคผมก็ตีครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Mosquito Girl นะครับแล้วก็จะไปเคลียร์ไอ้พวกตัวกระจิบตัวกระจอยด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มหาหีบนะหาหีบหาหีบโอ้โห แล้วคือผมเพิ่งมาดูกิวนะครับว่าคุณมาวินเนี่ย เขาจัดซอมบี้แมนไปแล้วนะเออดูดิ สายเติมจัดนะสายเติมจัดก็ รู้สึกว่าเออเขาก็เป็นหัวหน้า clan หัวหน้ากิลด้วยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นสายเติมนะครับที่เรานั้นก็เป็นลูกกระจอกสายฟรีนะก็ไม่เป็นไรนะเรามาสิงเขาอยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยวทำไม clan มันเต็มไวจังวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังเห็นสิบเก้าทับสิบเก้าอันนี้สามสิบแล้วนะครับเหมือนเพิ่งสร้างเมื่อกี้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ก็ก็ดีแหละนะครับกิลคนเยอะๆเนี่ยมันก็ยิ่งดีนะครับนี่เราก็แจกเศษไม่แจกหรอกไม่ให้หวง นี่เราขอดีกว่าในส่วนต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกิจกรรมโซนิกเหรอโซนิกจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะแล้วก็อันนี้หนึ่งดาวอีกตัวหนึ่งละหนึ่งดาวหนึ่งดาวเป็นนี้แล้วกันนะ แต่ไม่มีเศษว่ะงั้นผ่านไปก่อนจริงๆอะตั๋วม่วงผมว่า ผมเผลอไปสุ่มใบหนึ่งอะจำจำไม่ผิดนะครับว่าผมเคยไม่ใช่ผมเคยผมไปสุ่มใบหนึ่งเออใช่เอาจริงๆมันก็ควรที่จะดองนะครับ เอาจริงๆแล้วควรที่จะดองแต่ก็ดองแล้วกันนะอ่าอ่าพลาดไปแล้วหนึ่งใบก็ไม่เป็นไรมันคือใบฟรีด้วยแหละไหนๆก็มีตั๋วแดงอีกสิบใบแล้วก็สุ่มเลยแล้วกัน เพื่อที่จะให้คลิปมันยาวนะครับเพื่อที่จะใส่โฆษณาได้สุ่มใบแบบไม่มีลังเลไม่มีรีรอไม่ต้องลุ้นว่าจะได้เป็น เอส อาร์ ตัวอะไรนะครับนั่น มาได้มาสองตัวนะครับ ssr กับ เอส อาร์ นะครับดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรจำกัดเวลาหรือเปล่าไปคุณละ Phoenix Man ผมถือว่าดี นะแชร์เลยผมถือว่าเป็นตัวละครจำกัดเวลาที่ดีหนึ่งตัวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแทงให้เรา เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบนะบอลทองโอเคเฮ้ยผมว่าผมต้องปั้น Phoenix ว่ะ เอามาแทนใครวะเอาจริง ไอช่องนี้มันยังว่างนะเห็นไหม ไอช่องนี้มันยังว่างตอนเลเวลยี่สิบหกนะครับผมก็กะว่าจะเอา Phoenix Man ผมก็กะว่าจะเอาผมก็กะว่าจะเอา Phoenix Man มาใส่นะครับแต่ก็รอก็รอปลดล็อกไปก่อนนะครับว่าตอนนี้ยังเวลยี่สิบสองอยู่ นะครับยังเวลยี่สิบสองอยู่นะยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะครับแล้วก็รับบีชิงไปรับ quest ตรงนี้ด้วยแล้วก็พิกิตกิลโอเคครับต่อมาสำหรับตัวละครกิล ไม่ใช่ตัวละครกิลตัวละครที่จะเป็นคอ ให้เราหรือว่าให้สายฟรีทั้งหลายแต่ตอนนี้ก็ต้องเป็นคอปู่บอมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่มีคออะไรที่ดีกว่าคอปู่บอมแล้วนะครับสำหรับสายฟรีนะ ก็คือสายเติมก็ให้เขาไปเอาโบลอส ยู อาร์ ไปแต่เราก็คือเอาแค่ปู่บอมพอนะครับสำหรับผมก็คือแค่คอปู่บอมพอแล้วก็เก็บตัวดำนะ เอาจริงอ่ะ คือมัน คือเอาจริงนะครับเซิร์ฟเวอร์หกสี่สี่นี่คือแบบว่ามันมาในวันที่เอ่อวิกฤตสัสๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวดำก็ต้องซื้อแล้วก็ตัวแดงก็ต้องจัดนะครับเพื่อที่จะให้มันครบสองร้อยยี่สิบใบเพื่อที่จะเอาคอปู่บอมนะก็คือ มันจะอยู่ได้ทั้งหมดเจ็ดวันนะครับก็คือไอ ไอไอไอไหนวะไอตัวดำเนี้ยมันน่าจะหายไปในวันที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับส่วนตัวแดง นะครับก็จะหายอีกหกวัน ก็คืออีกประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับก็ บอกได้เลยว่า ใช้เพชรกันแบบละนาวนะครับใช้เพชรกันแบบว่าชิบหายกันหมดก็คือผมแนะนำอย่างเดียวผมก็จะแนะนำว่าให้เอาตัวดำก่อนนะครับเพราะว่าตัวดำเนี่ยมันจะหมดก่อนตัวแดงก็คือจะหมดก่อนไอกิจกรรมตัวแดงนี้นะครับก็ให้ไปเอาตัวดำก่อน นะครับอย่าเพิ่งเอาตัวแดงตัวแดงนี่ก็คือยังไงก็ก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับเพราะมันเหลือตั้งหกวันแต่ตัวแดงนี่แต่ตัวดำนะครับตอนนี้กูสับพูดสับไปหมดแล้วนะครับใครที่เข้าใจก็ขอบคุณใครที่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจต่อไป นะครับก็คือแนะนำให้เอาตัวดำก่อนนะอย่างเช่นอย่างนี้ซื้อไปเลยแนะนำให้กดซื้อไปเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเหลือเพชรเพื่อไปทำเฉลี่ยเท่าไหร่อย่างอื่นเนาะเพราะไม่งั้นแล้วถ้าเราไม่ซื้อไว้เนี่ยเราจะเอาเพชรไปซื้ออย่างอื่นหมดจนลืมตัวไปว่าเอ้ยจะต้องเก็บตัวดำนะครับประมาณนี้เลยก็ตัวแดงเนี่ยก็คือยังไงมันก็มีโอกาสทันอยู่แล้วเนาะก็ทยอยทยอยเก็บไปนะครับและในส่วนต่อมาก็คือไม่มีอะไรแหละนะครับ <laughs> เหมือนจะไม่มีอะไรในหัว ก็คือเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็เปิดวันนี้นะครับใครที่จะมาเป็นศัตรูกับผมเนี่ยก็สามารถที่จะ add มาได้เลยอย่างเช่น อ่าพวกนี้ผมไม่ได้ add ไว้นะครับเขาไม่ add ผมนะก็เลยรับแม่งทั้งหมดไปเลยแล้วก็ตกช็อกโกแลตให้นะ ถ้าใครที่อยากเป็นเพื่อนกับผมก็สามารถ add มาได้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เล่นขำๆนะครับก็ถ้าผมไม่ได้เล่นตลอดหรือว่าไม่ได้เล่นแบบว่าจริงจังหรือแบบว่าพลังไม่ได้เยอะก็ไม่ต้องซีรีส์ไม่ต้องแบบตกใจว่าผมจะ เขาเรียกว่าอะไรนะจะแบบจะจะบิดหรือเปล่าก็แค่เล่นไม่จริงจังอ่ะแต่ทุกคนน่าจะเข้าใจแหละนะครับว่าเล่นไม่จริงจังคือแบบว่าเล่นเฉยๆเล่นแค่พอผ่านด่านนะครับไม่สน พี วี พี ไม่สนอะไรเลยนะครับก็คือขอให้ผ่านด่านอย่างเดียวนะครับอันดับจะกระโปงงอกง่อยอยู่อันดับที่ สี่พัน สองพัน หนึ่งพัน ก็ช่างมันนะครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ นี่จัดทีมแบบ ไว้อย่างเงี้ย ไว้อย่างเงี้ยไว้อย่างเงี้ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นี่ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นคลิปเซิร์ฟเวอร์หกสี่สี่หรือเปล่านะครับก็ต้องมาติดตามรอชมนะครับคลิปนี้ต้องสอนตุ๊บแหละคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย